คุณแม่ถามให้เนาะผู้ปกครอง
อ่า
พี่คะถามแน่แม่ข่อยถามว่าเป็น เอาถามคน
ทะเบียนพรบเพิ่นแถมให้ฟรีครับ
ของแถมหนูละค่ะ
ของแถมอยู่ใต้เบาะนี่ไง มีหมวกมีเสื้อมาแล้ว
รถรถว่าต้องการเด่นต้องการของแถม
ของแถมมาแล้ว ครับทะเบียนพรบ
มัน
ทะเบียนเขายังไม่ติด
เขายังไม่ติดแม
ต้องรออีก่สี่สิบห้าวัน
เอากระเบื้องโตถังโตหยังก็ได้ตัว
นี่เลขตัวถังมัน
นี่เลขถังเนี่ย
หนึ่งห้าห้าแปดหนึ่ง
ห้าแปดหนึ่งหรือหนึ่งห้าแปด
ห้าแปดหนึ่ง
ห้าแปดหนึ่งเด้อบ่มีหนึ่งห้าแปดอืม
ซื้อเธอแม่ให้มันได้เงินมาดาวน์รถให้ข่อย
มีหยังแถมอีกบ่คะนี่ นอกจากหมวกกันน็อกกับเสียบ
มีหมวกมีเสื้อก็มีแค่นี้ครับทะเบียนพรบเนี่ยที่แถมเนี่ยครับมีพรบประกันรถหาย ประกันรถหายเราซื้อพันสามเนาะแล้วก็
ใช่ค่ะ
มีนี่หมื่นห้าทั้งหมดจะได้จ่ายที่หมื่นหกพันสามร้อยแปดสิบหกบาท
ยอดดาวหมื่นห้าค่าประกันพันสามนี่ใช่ไหมคะ
ครับผมแล้วก็อากรสแตมแปดสิบหกบาท
เออ เออแล้วแล้วมีเอ่อประกันรถหายนี่มี เอ่อ
อ๋อมันจะคุ้มครองแน่นอนเลย
บ่มีอัน
ไม่มีกรมธรรม์ออกมาใช่ครับมันก็ไปเออมันจะออกมาเป็นใบเสร็จแล้วครับก็เป็นถ้ามันเกิดชำรุดเสียหายอย่างก็
เอกสารกรมธรรม์บ่คะ อ๋อใบเสร็จเนี่ย
ไอแม่อยู่ในร้าน
แมนครับมันก็จะออกไปไปอยู่ในร้านเลยครับ ไปติดต่อร้านได้เลย
อ๋อ
มันอยู่ในระบบแล้ว มันจะแจ้งออกมาแล้วว่า
อุ้ย
อืม
ค่าประกันรถหายก็มี
อืม
จะอยู่ในระบบ
โอเค
ค่ะ
อืม
งั้นหนูต้องเก็บบัตรอันเอกสารไว้ห้ามทำหายเด็ดขาดเลยอืม
อันนี้กุญแจ
ประค่าประกันรถหายนี่คือคุ้มครอง
สองปี
สองปี
สองปีใช่ไหมคะหนึ่งพันสามร้อยห้าสิบบาทหนึ่งพันสามร้อยบาทคือสามสองปี
หนึ่งพันสาม
เออ โอเค
หมดสองปีแล้วถ้าจะต่อค่อยไปต่อ
อืม
โอเคค่ะ ของแถมได้ครบอยู่แต่ว่า
กุญแจรถมีกี่ดอกคะที่ให้
ไม่หมดให้หนึ่งดอก
ให้หนึ่ง
เติมมาแล้วหนึ่งร้อยบาทนี่ครับ ได้ครึ่งถัง
อืมค่ะ
ขอบคุณนะคะ มันเกี่ยวอย่างกับขี่รถไป เออ ให้ปีหนาคอยได้รถใหญ่เด้อ
เออ
ดีแหละ มาตอนแรก
มันก็พัฒนาการตัวนี้ <laughs> พัฒนาการก็ดีแล้วนะลูกนี่ มันก็เดินหน้าไปข้างหน้านะนี่
วันนี้เพิ่นต่ออายุเลยสิครับ
บอกค่ะสาวเอง
โอเค bye bye แม่ ให้ได้เงินมาซื้ออ่าดาวน์รถให้เนาะ ขอบคุณแม่แจ็คล่วงหน้า
คุณนะ
กระซางเด้อ เงินเก่าอยู่นี่มีอยู่
อืมรถปักงาม พาเมียไปตลาดในเด้อลูก
ขอเลขบัญชีหน่อย